สวัสดีค่ะทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมฟัง เสียงอะไรแงดแงดแงดน่าจะเป็นกบหรือเขียดหรืออึ่งอ่างนะคะ ทุกคนฝนตกหนักมากเมื่อตะกี้นี้เราเดี๋ยวเราไปดูในซุ้มบอนสีหรือโรงเรือนบอนสีกันค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหมเพราะว่าตกหนักมากเลยแต่ว่าต้นนี้สิ ใหญ่มากแล้วก็สดชื่นมากเมื่อได้รับน้ำฝนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าตู้บอนสีเราจะเป็นยังไงเพราะว่าตื่นเต้นมากค่ะทุกคน นี่ด้านนอกเธอนู่นด้านนอกสวยไหมนางไหมอย่างสวยอะดูดิ
ล้มเลยต้นนั้น
นี่โอ้สวยค่ะทุกคนแต่ว่าข้างในไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ
แช่น้ำไปเลย
นี่หัวที่เรานี่ไว้ เปิดมาค่ะเจอแล้วโอ้โหทุกคน มันคือมันสดชื่นมากนะคะเนี่ย โอ้โหทุกคนดูดูดู นี่ทุกคนดู งดงามมากเพิ่งจะแยกมาเช้านี้ยังงามค่ะทุกคนดูดิสวยสวยโอ้ยตายแล้วทุกคนค่ะคือเขาได้น้ำฝนแล้วเขาก็สดชื่นมากเลยทุกคนค่ะดู นี่เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้มีใครเด็ดทิ้งไว้
ไม่รู้
นี่ทุกคนดูสิน้ำท่วมน้ำท่วม น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง <laughs> แต่ไม่มีผักบุ้งนะจะบอกว่าบอนสีของเราดูค่ะน้ำฝนอยู่ในใบนะคะกลิ้งกันสนุกสนานไปเลยสวยมากๆเลยนะทุกคนนี่เห็นไหมคะเวลาเราเลี้ยงบอนสีนะคะเราจะมีความสุขที่เราเดินเข้ามาแล้วก็เห็นความสดใสของเขาเวลาเขาเจอ กับ น้ำฝนอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆความสุขไม่ต้องพูดถึงค่ะสุขจริงๆเวลาเราปลูกบอนสีไม่ว่าเราจะปลูกบอนสีหรือว่าต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดเรารักในการปลูกนะเพื่อนๆเราจะมีความสุขแบบนี้นะคะ นี่ดูต้นนี้สิ ต้นเนี้ย ฟาร์มคุณแม่เป่งเราไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะเพราะว่ามีคนมาเขาบอกเขาถูกใจมากเขาอยากจะได้ไปเป็นพันธุ์ของเขาเนาะแต่เราอ่ะไม่ได้ให้ไปเพราะว่าเราเสียดายค่ะแต่ว่ามันถูกใจเรามากเลยสวยมากๆเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากๆนะคะบอนสีเนี่ยเวลาเขาได้น้ำฝนนะทุกคนเขาจะสวยแบบนี้เลยเพื่อนๆเห็นไหมคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะเวลาเลี้ยงบอนสีแล้วเนี่ยพอเขาได้น้ำฝนเมื่อไหร่นะเขาจะสวยทันทีทันใดอันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนกระถางเนาะ อันนี้น้ำท่วมเยอะไปเดี๋ยวหัวเน่าเดี๋ยวเราไปเอามา ไปเปลี่ยนแล้วกันเนาะเพื่อน
ดินแฉะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเราถ้าเกิดเจอดินแน่นๆแบบนี้เพื่อนๆต้องเปลี่ยนนะเดี๋ยวเราเอาไปเปลี่ยนเห็นไหม สวยมากๆนี่เดี๋ยวเราต้องล้างก่อนเราเป็นโรงเรือนแบบนี้เราล้างง่ายๆแบบนี้เลยเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเขาตุยนะ บอนสีเนี่ยตุยยากมากค่ะทุกคน เราใช้ล้างแบบนี้เลยเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวเราเอาไปปลูกนะ อีกพอเราไปปลูกอย่างนี้ปุ๊บนะ แล้วเขาก็จะแตกหน่อมาบานเลยค่ะทุกคน เนี่ยดึงออกให้หมดแบบนี้เลย ง่าย เวลาปลูกบอนสีนะ เวลาสมมติเขาไม่โตเราก็เอามาดูว่าเออเขาเป็นยังไงบ้างนี่ทำแบบนี้เลย นะ แล้วเขาก็จะแตกหน่อนี่เห็นไหมเขี้ยวเขาเยอะแยะมากมายเห็นไหมคะ สวยมากเราดึงมาจากอันนี้เนาะเดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกไปนะ แล้วก็ไปใส่กระถางใหม่ไปใส่ดินใหม่เพื่อนๆรับรองไม่ถึงอาทิตย์ค่ะ เพื่อนๆคอยดูเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูนะเขาจะงามสะพรั่งมากๆเลยนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ สวยมากนะคะ ต้นนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะ ไม่แน่ใจว่าเขาเป็น
มงกุฎ
เออเขาเรียกอะไรนะ อะไรสักอย่างนั่นแหละ อืม ถ้าเกิดเพื่อนๆอ่ะ เลี้ยงบอนสีก็จะเข้าใจเนาะว่าบางทีเราก็ลืมชื่อเนาะเดี๋ยวขอตัวไปดูต้นด้านนอกก่อนเนาะเพราะว่าฝนตกหนักมากค่ะเมื่อกี้นี่ใจเสียหมดเลย ก็เลยรีบวิ่งเข้ามาดูสรุปว่าไม่เป็นไรค่ะเขา happy มากๆเลยบอนสีเวลาเขาเจอฝนนะคะ ไปแล้วนะทุกคนนี่สวยมากๆเลย